ข่าวดีแชร์ได้
ชายทิ้งรถกลางสี่แยกเพราะความดีสร้างได้ทุกที่ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ เมื่อคุณพี่เสื้อสีน้ำเงินขี่รถมอเตอร์ไซค์จอดรถติดไฟแดง รีบลงจากรถแล้วจอดกลางถนนเพื่อไปช่วยเข็นรถให้คุณลุง ซึ่งเป็นคนพิการข้ามทางม้าลายตรงแยกไฟแดง เมื่อเข็นรถคุณลุงเข้าทางเรียบร้อยแล้วก็รีบขึ้นรถตัวเอง แล้วเป็นจังหวะไฟเขียวพอดีจะได้ไม่ขวางทางรถคันอื่นเขา คลิปนี้แม้จะดูไม่ยากเย็น แต่ความดีนี้น่าชื่นชม เพราะยอมทิ้งรถช่วยอีกคน น้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ภาพที่ออกมายิ่งใหญ่มหาศาล ความดีสร้างที่ไหนก็สร้างได้ แม้จะเสี้ยววินาทีก็ตาม